เข้าหลักหน่วยบน ต่อไป ผลรางวัลที่หนึ่งออกเก้าหนึ่งสอง สามศูนย์เจ็ด ล่างออกเก้าเจ็ด เราจะใช้หลักแสน บวกหลัก หมื่นเอ่อบวกหลักพันนะคะขออภัยบวกหลักพันบวกหน่วยล่างบวกห้าคงที่ ผลลัพธ์ที่ได้ เก้าบวกสองบวกเจ็ดบวกห้า เท่ากับยี่สิบสาม ผลออก ผลออกห้าสามแปดนะคะ ห้าสามแปด เข้าละเข้าสามวิ่งสามตัวเดียว เข้าสามหลักสิบนะคะ เข้าหลักสิบบน เข้าหลักสิบบนนะคะผ่าน นะคะ งวดต่อมางวดที่จะถึงงวดประจำวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อ่า ออกรางวัลที่หนึ่งออกแปดสามห้า ห้าสามแปด ล่างเจ็ดสาม เราจะใช้หลักแสน บวกหลักพัน บวกหน่วยล่าง บวกห้าคงที่ ผลลัพธ์ที่ได้ แปดบวกห้าบวกสามบวกห้า ได้เท่ากับยี่สิบเอ็ดนะคะ แปดบวกห้าบวกสามบวกห้าได้ยี่สิบเอ็ดผลลัพธ์ได้ยี่สิบเอ็ด ได้วิ่งหนึ่งนะคะงวดนี้ได้วิ่งหนึ่ง ได้วิ่งหนึ่งนะคะ วิ่งหนึ่ง ผลออกประจำวันที่ สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่จะออกอะไรนะคะ จะออกอะไร นะคะ ได้หนึ่งค่ะได้หนึ่ง จะมาหลักสิบหรือหลักหน่วย แต่ถ้าดูที่ดูที่สูตรแอดนาง นะคะดูที่สูตรแอดนาง ถ้าสูตรวิ่งมาหนึ่งนะคะ สูตรวิ่งมาหนึ่ง เห็นไหม ชุดบนล่างไปกับแอดนางหนึ่งมีหลักนี้ หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้า เทียบกับเจ้าอื่นด้วยนะคะมีหลักหนึ่ง ตัวนี้ หน้ามานะคะตัวนี้หน้ามาตัวนี้หน้ามานะคะตัวนี้หน้ามา นะคะ สูตรบนล่าง วี ไอ พี นะคะ ก็ เป็นสองสูตรนี่แหละแต่ว่ามันเลขอันเดียวกัน ตัวที่แอดนางดอกจันไว้ให้เนี่ยก็คือตัวตัวจะเน้น นะคะ ที่คาดว่าเทียบกับเจ้าอื่นแล้วมันชนนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ นะคะ ถ้าหนึ่งมาถ้าหนึ่งไม่หลุดนะ ถ้าหนึ่งไม่หลุดหนึ่งมาเนี่ย ตัวหลักสำคัญที่ดอกจันไว้เนี่ยหนึ่งหกหนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดนะคะหนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด สูตรนี้เป็นสูตรบนล่างไม่แน่อาจจะมาบนหรือมาล่างก็ได้ แต่ถ้าดูตามสูตรนี้ ถ้าดูตามสูตรวิ่งตัวเดียวแอดนางได้หนึ่งนะคะ ได้หนึ่งงวดนี้ นะคะ ได้หนึ่งงวดประจำวันที่สิบหกมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ได้หนึ่งนะคะย้อนงวดไป เก้าหนึ่งสองสามศูนย์เจ็ดล่างเก้าเจ็ด ได้สามออกห้าสามแปดเข้าสามหลักสิบนะคะเข้าสามหลักสิบบน งวดนี้ ได้หนึ่งนะคะจะมาหลักใด ก็รอดูกันต่อไปนะคะสมาชิกที่เข้ามาติดตามแล้วก็ ใครยังไม่ได้ติดตามก็ติดตามกันเข้ามาช่องนางพารวยนะคะใครที่ยังไม่ได้เข้ามาแล้วก็บอกบอกต่อกันไปบอกต่อๆกันไปนะคะกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามกันเยอะๆช่องนางพารวยวันนี้แอดนางก็จะมาลงแนวทาง สิบบนหน่วยบนนะคะ วิ่งสิบบนวิ่งหน่วยบนมาได้ทั้งหลักสิบหลักหน่วยงวดนี้ได้หนึ่งนะคะ กดฝากสมาชิกกดติดตามช่องนางพารวยกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ